ปูหนีบอีปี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 แซ่บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลาย แต่พี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่วันนี้มา ในมาดสวยใส สวยใสสมือไงพูดน่ะรถสนันแจนคือเก่าบ่ สวยใสบัวสิเอาอย่างมากินโชว์มื้อนี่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  นี่นะคะนี่แอนแอนไม่อย่างระบาดที่นี่โบ้ยกองบักไงกองบักเงา เปิดก่อนเปิดพระอบก่อนเปิดจังไหนเนาะบัดที่นี่นี่ อุ้ยก่อนมันกินโชว์ ซื้อครีมซื้อครีม ซื้อครีมน่ะสวยน่ะใสน่ะขาวโจะโผนี่บ่ผู้ใดอยากสวยอยากใสอยากหน้าขาวโจะโผซื้อครีมแก้สิวแก้ฝ้าได้จ้าเด้อครีมแก้สิวแก้ฝ้าลบรอยเหี่ยวย่นตีนกา ผู้ใดบ่เป็นสิวบ่เป็นฝ้าก็ใส่ได้ใส่แบบหน้ามันสิเนียนใส่เป็นประจำหน้าอ่อนโลก10 ปีเพิ่นว่าจังซั่นต้องใส่เป็นประจำด้วยจ้าเด้อบ่เป็นสิวบ่เป็นฝ้าก็ใส่ได้ใส่มันหน้ามันสิเนียนมันสิสวยมันสิใสมันสิขาวโจะโผ ขนาดหน้ายายสิพูดดำๆใส่ก็ยังหายเลยเห็นบ่เบิ่งเอาเบิ่งเอาสมัยก่อนนี่หน้าปวกบัดเดี๋ยวนี้เป็นหน้าอันอหย่างเพิ่นเอิ้นกี่โกกี่จิ้มเอ้า <laughs> ผู้เบาผู้เบาบ่ผู้เบานี่ผู้ขึ้นรอแท้แล้วสมัยกันนั้นเป็นอยากเข้ากล้องไงผู้เบารอรอเห็นบ่ บ่ผู้เบารอคักรอเนี่ยรออีหลีกระดอกกระดอกกระแดกพุ่นน่ะเลือดสมัยกันเลยเฮ็ดงานข้างนอกพุ่นน่ะเฮ็ดงานในสวน ล้างรถ ล้างรถให้ลูก ล้างรถให้ลูกมื้อนี้วันเสาร์ไงมื้อนี้วันเสาร์วันเสาร์คุณหนูไม่ไปทำงานไงคุณพ่อก็เลยล้างรถให้ เลือดสมัยแตน นี่เปิดจังไดล่ะ มองเห็นนั่นจะพูดบ่ โอ้ one two three ว้าว เจ้าพ่อเจ้าแม่เอาออกจังไดล่ะเค้กนะคะเค้กเค้กเค้ก เค้กอู้อันนี้ออกไปเอาอันนี้ออกไป โอ้ พูดได้ยินเสียงเคียงซักผ้าบ่ซื้อเคียงซักผ้าใหม่คุณสามีซื้อให้ ฉลองเครื่องซักผ้าใหม่โอ้ยเค้กฉลองเครื่องซักผ้าใหม่เค้ก งามคักสิมุนให้เบิ่ง คุณสามีซื้อเครื่องซักผ้าให้ใหม่ฉลอง เปิดเค้กฉลองเครื่องซักผ้าใหม่ บ่นะ งามบ่ บ่อยากกินเลยมันงามโพดงามโพด มันสิแซ่บบ่เนาะสิแซ่บคือมันงามบ่เนาะ มื้อนั้นกินเค้กแซ่บคักมื้อนั้นอันเค้กนี่มันสิแซ่บคือมันงามบ่เนาะเนาะแนวตัดมาอย่าลืม ผู้ใดอยากสวยอยากใส ซื้อครีมแก้สิวแก้ฝ้าโอ้มีเห็นช็อกโกแลตมีพร้อมบ่โอ้ช็อกโกแลตช็อกโกแลต เลิศมันแต่เลยมองเห็นบ่มองเห็นบ่มันเลิศนะคะมันเลิศจริงๆค่ะมันเลิศจริงๆค่ะ โอ้ย โอ้มันสิแซ่บบ่ล่ะ มันสิแซ่บคือมันงามบ่พี่น้องสุขุสุคนตัดเลยเนาะตัดเลย ตัดเลยนะคะนี่วะมีอันนี้พร้อมนี่ นี่อันนี้นี่บอก เป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะเอาไว้นี่เอาไว้นี่ กินอันนี้ก่อนอันนี้ช็อกโกแลตเอานี่ออกมา นี่บอก มันเลิศไง ได้ยินเสียงซักเคียงซักผ้าบ่ฉลองเครื่องซักผ้าใหม่อุ้ยนี่มีลูกเต๋าผมว่าจะกินอันใดก่อนสิแซ่บบ่น้อยนี่เนาะ <laughs> ตื่นเต้นมันสิแซ่บบ่ <laughs> อย่ามันบ่แซ่บนะหมายว่าเพิ่นเฮ็ดงามโพดแหม เฮ็ดงามบ่กล้ากินแหมเพิ่นมันงามอีหลีเด้พุ่นน่ะ เป็นช็อกโกแลตนะ เป็นช็อกโกแลต อันนี้เห็นบ่ นี่ มันโลดนี่ ให้เขาทำไมไม่เอาช้อนทองมากินน่ะ เดี๋ยวเอามากินโชว์อยู่กินโชว์ให้เบิ่งดูอยู่ในช้อนทองช้อนทองนี่ช้อนทองโอ้ นี่เค้กฉลอง ฉลองฉลองฉลองเครื่องซักผ้าใหม่นะคะเอาทั้งหนาทั้งนี้เนาะ ปาที่ทุกเขื่อนใหญ่เงาเดี๋ยวโซจะได้กินมันอันใหญ่ไหมจ้าแบบว่ามันตื่นเต้นมันแบบว่าจะตัดจังไดมันแบบว่า นี่มา โอ้ ออกมาซะดีๆออกมาออกมาแม่ ออกมาออกมาโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ตกเปะซะเนาะพุ่นน่ะ โอ้พี่น้องเบิ่งเอา มองเห็นชัดบ่ โอ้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 นี่เอาวางไว้นี่ก่อนเนาะ โอ้มันสิบ่ตกซะบ่ เอากินมันค่าเขียงนี่ล่ะเอานี่วางจังซี่ล่ะเอาบ่ แซ่บ มีดบาดมือซะเนาะ อย่าดูดมือหลายมันเคยชิน ผ้าไปซะแล้วนี่ผ้าอยู่นี่ มันเคยชินเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ให้เบิ่งนี่เนาะ มันเคยชินไงกินข้าวมันต้องดูดมือ เห็นบ่ โอ้ย เบิ่งนะเบิ่งนะ เบิ่งเอา มันงามครับ นิ่มพร้อม นี่ล่ะ ของแซ่บ มอยจังนี่นี่กินเดี๋ยวบัดที่นี่โอ้เดี๋ยวไปเอาซ่อนทองก่อนแป๊บนึงมาแล้วมาแล้ว มีซ่อนแบบเป็นช้อนกาแฟช้อนกาแฟมาตักเค้กกินก็ได้มาไว้นี่มาไว้นี่ แล้วก็เป็นช้อนกินข้าวเป็นช้อนกินข้าวเอามาเท่านี้เด้ เอามีดมาพร้อมบ่มีดทอง ส้อมทองเอาแบบไหนนี่ฮะแฟนคลับว่าให้กินแบบผู้ดีโอเคจะกินแบบผู้ดีนะคะจะตัดเค้กกินแบบผู้ดีนะคะ เลิศค่ะเลิศ ตัดเค้กนะคะ อร่อยมากค่ะอร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ บอกคือไปไกลๆเลย ใส่นี่มันจังคือ อร่อยนะคะกินแบบผู้ดีนะคะ โอ้ ห้ามดูดมือผู้ดีห้ามดูดมือนะคะ ผู้ดียังอาปากกว้างค่ะ นี่ก็บอกคือ อันน้อยพด เอาซ้อนใหญ่ ตักไปเลยหมด แม่จ๋า แซ่บ อันนี้ก็บอกคือ ไปไกลๆนี่มันต้องแบบจังซี่ มันจังคือ แซ่บพอแซ่บพอ แซ่บ อันนี้คล้ายๆถั่วตัด เป็นช็อกโกแลต ไม่ถั่วข้างใน รสชาติเหมือนถั่วตัดบ้านเฮาไหม แซ่บ เค้กก็นุ่ม เค้กก็นุ่มนะเบิ่ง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  มีแฟนคำว่ากินอ่ะอ้างทุกคลิปเลยอ้นอ้างทุกคำเลยเอาก็อ้างเนาะกินอ้างเนาะ ก็แต่เขาจะว่ากินโซ่ดิ กินโซ่ก็คือกินอ้างเนี่ย แซ่บ มันแซ่บเลย หน่อย ฉลองเครื่องซักผ้าใหม่ฉันบอกเครื่องซักผ้า ปั้นดูอันใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องแล้ว อันเก่าอยู่ใน ส่วนกลัวน้ำมือมันสิมาเก็บคนที่เป็นเอาเครื่องซักผ้ามาส่งเขาเป็นอยู่บ้านเฮานี่ เอาไปคนอื่นได้เลยมันเครื่องเก่าแต่มันก็ใส่ได้อยู่ไง ใส่ได้ซักผ้าซุมือวันนี้จะได้อันใหม่อันใหม่มันเครื่องใหญ่ไงมันอันใหญ่ข้างในมันใหญ่มันกอมันใหญ่กว่าอันเก่าไง คุณสามี ใจดีเลยพาไปซื้อ เอาอันเก่าทิ้ง นี่เพิ่นจะไปถิ่มใส่ เพิ่นสิมาเก็บอยู่มื้ออื่น คนที่เอาเพิ่นเอาแบบนี้ คนที่เพิ่นเอาเครื่องเสื้อผ้ามาส่ง เพิ่นสิมาเก็บเอาไป เอาไปถิ่มใส่บุ้ง เห็นผู้เว้าเล่นกับเรา เอาไปไว้บ้านเจ้าโลดซั่นดอก แซ่บ แซ่บเลย อีหลอกระดอกกระแดะ